สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แมวกะสิพาเพื่อนๆไปถวายเทียนพรรษานะคะพี่น้อง ออกพรรษาแล้ว กะพาลูกพาเต้าไปถวายเทียนพรรษา แล้วก็ถวายสังฆทานพร้อมนะคะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ไปทำบุญนำกันจ้าพี่น้อง สาธุนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขี่รถส่วนตัวเนาะค่ะ เปิดประทุนหลังอย่างดีค่ะพี่น้องจ้า ที่ไปยากๆลำบากจั่งซี้ก็คือไปทำบุญอยู่วัดป่านะคะพี่น้องจ้า
นี่ไหมลูก นี่ เก็บในนอกมันหาคู่ ลืม
คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสะระณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสะระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสะระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสะระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสะระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสะระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสะระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
ภันเต
อิมัง
อิมัง
วัสสะคะตัง
วัสสะคะตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
ปะฏิคคัณหาตุ
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ มื้อนี้พ้อๆกันกับแมวคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แมวสิผัดผักบุ้งให้ตาเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ แมวก็สิไปเก็บผักบุ้งอยู่หนอง อยู่สาหลังบ้านแมวเนาะค่ะ อันนี้ก็ผ่านคอกงัวนะจ๊ะ นะจ๊ะ งัวน้อยตัวเดียว สวัสดีค่ะ งัวน้อย มื้อนี้แมวก็ทำความสะอาดหน้าบ้านนะคะ ขอโทษขออภัยที่บ่สุภาพ หัวหยุ่งหัวฟูนะคะ พี่น้อง มาอยู่บ้านพุ้น บรรยากาศตอนเย็นไปเก็บผักบุ้งโหลงเหลงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งนำกันนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนา บ้านแมวก็อยู่พุ้นล่ะค่ะ ฟาร์มก็อยู่ทางพุ้น อันนี้ก็คือที่นาก็สิสุดพุ้นละ นี่สุดหม่องทางโค้งพุ้นละค่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดนาค่ะพี่น้อง ลูกชาวนา โอ้ยเนาะ หมุนป่าค่ะพี่น้อง สิไปเก็บผักบุ้ง มาลุ้นกันว่าผักบุ้งแมวสิมีบ่เนาะ เอาผักบุ้ง ผักบุ้งอีหยังก่อ ผักบุ้งที่เขาแกงเทโพแหมมาปล่อย บัดนี้กะยอดเขากะอวบกะอันเนาะค่ะพี่น้อง กะงาม หลายคนกะมาเอาพันธุ์ของแมวเด้ แมวเอาอันผักบุ้งจีนบ่เขาเอิ้น โอ้ย คือหกแท้พี่น้อง อันนี้กะสามสี่หลังนี่ก็คือ สี่หลังนี่แมวเลี้ยงไก่บ้านค่ะพี่น้อง แล้ว โอ้ย มาลูกโคกเค้ก สี่หลังที่เห็นข้างหลังนี่คือแมวเลี้ยงไก่บ้าน พ่อค้าอันเพิ่นก็เอาไก่ไปส่งประเทศลาวเนาะค่ะพี่น้อง เอาส่งมาเอาเป็ดเอาห่านเนาะค่ะพี่น้องที่แมวเลี้ยงไว้ โอ้ย บรรยากาศสวยงามมาก เอาไปอันส่งตลาดลาวเนาะค่ะพี่น้อง แต่กี้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่งวง ไก่ต๊อก เลี้ยงสู่อันสู่แนวนะคะพี่น้อง ก็เลย ตอนนี้ก็บ่ได้เลี้ยงแล้ว บรรยากาศสวยมากพี่น้องจ๋า หาดูได้ยาก ตรงนั้นน่ะ สวย ทางนี้กะลงมาจากหม่องนี้ค่ะ ย่างมา อันนี้ก็เป็นสา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักบุ้ง ก่อนอื่นกะชมรีวิว อันนี้ก็เป็นคูสาที่มันพักลงไป สโลปลงไปค่ะ ค่อนข้างสิสูงชันนะคะพี่น้อง พุ้นละสุดขอบป่าพุ้น ที่แมวไกลจนสุดขอบป่าค่ะพี่น้อง พุ้นโล่งๆ แม่นเบิดเลยค่ะ สุดขอบป่าใช่หมดเลยนะ เป็นลูกชาวนาค่ะพี่น้อง ก็เลยค่อนข้างที่สิมีที่หลายแต่บ่ได้เฮ็ดนะคะพี่น้อง นั่นล่ะ อันนี้ก็สิมาเบิ่งผักบุ้งค่ะ แสงลำลายแสงหายไปหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย มีบ่เนาะ สิพอได้จักกำบ่เนาะ ผักบุ้งจ๋า เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเนาะค่ะ โอ้ย มีแต่ผักบุ้งเลยค่ะพุ้น โอ้ย เทิงผักบุ้งอันนานะคะพี่น้อง นี่ผักบุ้งแบบนี้ ผักบุ้งนาแบบนี้ ผัดแซ่บ เทิงผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนสิอยู่โซนกลางๆ มันผสมผสานกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ได้ผักบุ้งหยังก็สิเอาผักบุ้งอันนี้ล่ะค่ะ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ โอ้ย มาเก็บค่ำๆ พี่น้องจ๋า เอาจักกำเนาะ โอ้ย มันท้าวยอด บ่ได้ลงน้ำค่ะพี่น้อง แมวบ่เอาต้นในน้ำ แมวเอาที่เขาถอดยอด เบิ่งได้กะต่ามาพร้อม ที่เขาถอดยอดค่ะพี่น้อง มืดแล้วขอโทษขออภัยค่ะ ค่ำแล้วตาแล้วว่า อยากกินข้าว เฮ็ดกับข้าวแล้ว แต่ว่าแมวอยากมาเก็บผักบุ้งนะคะ ชอบมากค่ะผักบุ้ง ผักบุ้งสาเราเองนะจ๊ะ นะจ๊ะ เอาที่มันถอดยอดค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเอาในน้ำ ที่แช่น้ำอยู่บ่ต้องเอา นี่ โอ้ย งามงามงาม อโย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  สะออนค่ะ กินกับตำบักหุ่งกับแซ่บนะคะ สะออน สะออน แม่นเบิดเลยค่ะ พุ้น นี่ ปลอดสารพิษนะคะ ตอนเลี้ยงหมูนะคะพี่น้อง ตอนเลี้ยงหมูนี่ อันนี้กะบ่ฮู้ว่าจักงาน ประมาณสองงานสามงานได้อยู่ สานี่ ที่อันเวลาตอนแมวเลี้ยงหมูแมวสิปล่อยน้ำเสียลงมานะคะ แต่ว่าตอนนี้กะคือบ่มีหมูแล้ว สะอาดปลอดภัยค่ะพี่น้อง มีแต่ผักบุ้ง แมวก็สิเอาไปจักกำหนึ่งนี่ล่ะ บ่เอาหลาย พอได้ไปผัดกิน ผัดน้ำมันหอยกินนะจ๊ะ โอ้ย พี่น้อง พุ้น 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 ถอดคักถอดแน่พุ้น ถอดยอดออกมา พุ้น เด็ดเอาแต่จังซี่ พู้นน่ะ อัวอัว อัวอัว เมามัน เก็บแบบเมามันพุ้น กอเดียว โอ้ย พุ้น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  สุดยอดเลย แช่น้ำไว้จักหน่อยให้ดินเขาออก ปลอดสารจ้ะพี่น้อง พุ้น แต่ว่าแมวกะบ่ได้ผัดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้แมวยากยาก แมวกลับมาบ้านเฮือนกะฮกฮกค่ะ บ่ทันได้รีวิวให้เบิ่งเฮือนเบิ่งซานอยู่ ให้น้องเพิ่นมาต่อไฟฟ้าให้อยู่ ช่วงกลับมาบ้านมีแต่แนวสิต่อเติม มีแต่แนวสิเฮ็ดค่ะพี่น้อง ก็เลยวุ่นๆ คลิปก็บ่ทันได้มีให้พี่ๆน้องๆได้ชมเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็สิฟ้าวเคลียร์ เพราะแมวบ่มีเวลาได้อยู่โดนนะคะ เหลือ 2 อาทิตย์สุดท้าย แมวกะอยากไปเคลียร์ปลั๊กน้ำ เคลียร์ปลั๊กไฟไว้ให้พ่อนะคะพี่น้อง เพื่อให้ลาวสะดวกใช้งานเนาะค่ะ เพราะว่าลูกเต้ากะบ่ได้อยู่กับลาว ลาวอยู่ ลาวกะบ่มีผู้เฮ็ดให้ ผู้เฒ่านะคะพี่น้อง กะแมวก็เลยฟ้าวเคลียร์ตัวนั้นอยู่ ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาที่สิมานั่งคุยกับพี่ๆน้องๆ ถ้าได้พาลูกไปเที่ยวหม่องใดกะสิให้เห็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆเด้อ พุ้น กำเดียวแป๊บเดียวนะคะ นี่ ดูแสงตะวันกับผักบุ้งของเรา เก็บอีกก่อน เก็บอีกก่อน เดี๋ยวสิมืดก่อน มื้อหัวค่ำแมวก็ยากนำน้อง เทิงไปเฮ็ดสังฆทาน ไปถวายเทียนอยู่วัดนะคะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ลงมาเก็บผักบุ้ง บัดตอนสิเฮ็ดกินจั่งแล่นลงมาพี่น้องเอ้ย ชีวิตลูกอีสาน ช่วงที่แมวบ่มีเงิน มีช่วงลำบากนะคะพี่น้อง ผักบุ้งกำก็เป็นราคาเด้อค่ะพี่น้อง 5 กำ 20 พุ้นเด้พี่น้อง แมวกำขายตลาดแลง 5 กำ 20 ได้มื้อละ 200-300 เด้อค่ะพี่น้อง อย่าดูถูกผักบุ้งข้างทางนะคะ เนี่ยเห็นบ่ เอาแค่นี้พอละค่ะพี่น้อง โอ้ย ว่าจะพอแล้วเด้ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น ถอดยอดเต็มเลย พุ้น มาหลายแท้ พุ้นน่ะ พุ้น โอ้ย เต็มอยู่พี่น้อง พุ้น แม่นเบิด พุ้น พุ้น เนี่ย จากฝั่งนี้ อันนี้เป็นกอไผ่ที่ถ่ายให้เห็นที่แรกนะคะพี่น้อง พุ้น พุ้น น้ำบกแล้ว พุ้น ยาวไปพุ้น พุ้น พุ้น โอ้ สาพุ้น พุ้น เก็บแป๊บเดียวเอง เอาไปใส่กะต่าก่อนพี่น้อง พุ้น โอ้ย กำบักง่าง เอากลับได้ไหมเนี่ย พุ้น แป๊บเดียวเอง เอาไปใส่ตะกร้า ดูสิผักบุ้ง สวย เฮาก็สิเอาไปลิใบออกนะคะ ให้เหลือแต่ยอดเขา แล้วก็ผัดน้ำมันหอย อร่อยเลิศค่ะพี่น้องจ๋า กับบรรยากาศตอนแลงๆของเรากับท้องฟ้าสีสวยของเรา เดี๋ยวใส่กะต่าก่อนค่ะพี่น้อง นี่ เห็นไหม เก็บผักบุ้ง เห็นไหมคะ ไปกลับบ้านกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลิซ่าสิถามหาแม่แล้ว ท้องฟ้าสวยงามบรรยากาศดี พู้นมาเก็บผักบุ้งกัน ไปกลับบ้านค่ะพี่น้อง ข้าวแมวกะกำลังขึ้นนะคะพี่น้อง พอท่วมหลังมือหรือหลังนกเขานี่แหละค่ะพี่น้อง พู้นด้านหลังกำลังเขียว คาดว่าค่ะก่อนสิกลับไปเบลเยียม คาดว่าสิหว่านปุ๋ยให้พ่อซะก่อนจั่งสิกลับไปนะคะพี่น้อง โอ้ย สวยมาก วิวระดับล้าน เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวไปเป็นหน้าจอ กลับแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลิซซี่ถ่า นี่ อันนี้ก็อยากให้เห็นนะคะพี่น้อง อันผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กขาว โซนที่แมวอยู่นะคะ เป็นป่าเก่านะคะ สิมีผักขี้เหล็กขาว ผักสะเดาหวานนะคะ เพราะว่าดินค่อนข้างที่สิเป็นดินแบบว่าดินทาม ดินเหนียวปนอิหยังเขาก็บ่ฮู้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าปลูกของก็บ่ค่อยงามดอก แต่ว่าถ้าปลูกพวกหน่อไม้ พวกอิหยังประมาณเนี่ย เขาสิสวยงาม เขาสิงามได้เร็วนะ ก็เลยบ่เหมาะที่สิปลูกของกินปานใดค่ะพี่น้อง ถ้าปลูกยูคานี่ขึ้นดีดี บังละ บังแสงแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ย สวยงาม คุณเห็นพอลำไร มาถ่ายหลังคอกไก่ สำหรับคลิปมื้อนี้กะพาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศตอนแลงนะคะพี่น้อง กับการเก็บผักบุ้งไปผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปใหม่นะคะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่ๆที่ติดตามให้ยอดวิวของแมวขึ้นมาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง แต่แมวกะดีใจอย่างหนึ่งคือพี่ๆน้องๆกะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ บางเทื่อแมวกะตอบคอมเมนต์ช้าหรือไปหาพี่ๆน้องๆช้าก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าแมวช่วงนี้เป็นช่วงฮอลิเดย์ แล้วก็เป็นช่วงหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงนะคะ แมวกะสิพยายามนะคะพี่น้องที่สิไปพบพ้อพี่ๆน้องๆในคอมเมนต์ก็ดี ในคลิปเพื่อนๆก็ดีนะคะพี่น้อง แมวก็สิพยายามไปหาสู่ผู้สู่คนนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาให้กับครอบครัว ใช้เวลาให้กับลูกๆให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูพักร้อนแรกที่แมวสามารถได้มาอยู่เมืองไทยนะคะพี่น้อง มันก็ 3 ปีแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างก็ยุ่งก็ยากนะคะพี่น้อง โอ้ย มืดแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ไฟฟืนค่ะ อย่าใช้เตาแก๊สนะคะ มาบ้านนอกต้องใช้ไฟฟืนถึงจะแซ่บ
บ้านนอกเหรอ ที่ไทย
เออ ที่ไทย